ทิ้งท้ายประเด็นของการศึกษาเราเชิญครับ
ค่ะในเรื่องของการ เรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักเรียนนะคะก็คือในเรื่องของเอ่อตามที่ถ้าเราเป็นครูเราก็จะจัดการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้งแปดประการนะคะการเรียนรู้นอกห้องเรียนก็จะตอบสนองในเรื่องนี้เป็นอย่างดีค่ะขอบคุณ
มีความสำคัญกับการพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ผู้เรียนด้วย สองเสียงจาก ผู้รับบริการ จากนักเรียน ทั้งสองคนหนูมีมีมุมมองหรืออยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับการศึกษา
สำหรับหนูอ่ะมันค่อนข้างที่จะ สำคัญกับหนูมากๆ เพราะว่าการเรียนในห้องเรียนเรื่องทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ย พอเราเรียนแล้วก็เอ๊ะเราไปใช้อะไรได้
อ่า
ไม่รู้ แต่ถ้าเราได้เนี่ยศึกษานอกห้องเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงๆ เราก็จะได้รู้ว่าสิ่งเนี้ยมันทำได้เราเอามาประยุกต์ใช้กับมันได้
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ ก็อยู่กับอยู่ขึ้นอยู่กับคณะครูแล้วก็ผู้บริหารในโรงเรียนนะคะว่ามีความคิดที่อยากให้เด็กไปในทิศทางไหนหรือว่าอยากให้เด็กได้เรียนรู้อะไรบ้าง ซึ่งการเรียนรู้นอกห้องเรียนหนูว่า มันควรที่จะมีภายในระบบโรงเรียนให้มากขึ้น